ครอบครัววัฒนกุลเตรียมนำเงินค่ารักษาพยาบาลพันเอกวิทยวัฒน์ที่ถูกพุทธอิสระมอบผ่านบุคคลอื่นให้ไปคืนนะคะ โดยพี่ชายซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยก็เตรียมชี้แจงภาพเหตุการณ์ที่มีการเผยแพร่ใส่ร้ายน้องชายด้วยค่ะ นี่เป็นคลิปที่เผยแพร่ภาพเหตุการณ์ช่วงที่พันเอกวิทยวัฒน์วัฒนกุล รองผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์สำนักวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหาร กองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งถูกกาดพุทธอิสระรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยพันเอกวิทยวัฒน์เขียนจดหมายชี้แจงนะคะว่าภาพวงจรปิดนี้ถูกนำไปโจมตีทำให้ตัวเขาได้รับความเสียหาย จึงเขียนจดหมายชี้แจงว่าในคืนวันดังกล่าวได้ขับรถเพื่อจะกลับบ้านโดยใช้เส้นทางตามปกติ แต่เมื่อเจอกรวยแผงกั้นของม็อบจึงลงไปเปิดกรวย ระหว่างนั้นได้ยินเสียงดังจึงเข้าไปพิสูจน์ทราบตามปกติวิสัยของทหาร ซึ่งหากตรวจสอบจากภาพก็เห็นได้ว่ามิได้มีลักษณะของคนเมาตามที่ถูกกล่าวหา แต่กลับถูกยิงใส่กว่า 20 นัด และถูกทำร้ายร่างกาย ทั้งที่แจ้งให้ทราบว่าเป็นทหารและไม่มีอาวุธขณะที่ครอบครัววัฒนกุลโดยพันตำรวจเอกธนวัฒน์วัฒนกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย ซึ่งเป็นพี่ชายพันเอกวิทยวัฒน์เตรียมนำภาพวงจรปิดในที่เกิดเหตุมาเผยแพร่และชี้แจงเรื่องที่น้องชายถูกกล่าวหา และไปลงบันทึกประจำวันคืนเงิน 50,000 บาทที่พุทธอิสระมอบเป็นค่ารักษาพยาบาล ซึ่งครอบครัววัฒนกุลยืนยันนะคะว่าไม่ต้องการเงินจำนวนดังกล่าวค่ะ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพุทธอิสระจะนำกาดที่รุมทำร้ายพันเอกวิทยวัฒน์มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนทุ่ง ขออภัยนะคะ มามอบตัวให้กับพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง แต่เมื่อถึงเวลานัดหมายพุทธอิสระก็ไม่ได้นำกลุ่มกาดดังกล่าวมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแต่อย่างใดค่ะ